ก็ตื่นมาก็นวด
นะ
ๆ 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 ขมับเสร็จ บีบคอ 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 นอนต่อได้อีกแค่ชั่วโมงเดียวก็นอนไม่ได้แล้ว ก็เลยต้องตื่น ก็เลย เออ ไอ้เหี้ยนอนได้แค่ สองสาม ชั่วโมงก็เออ
โอ้โหเวสเกอร์
Nemesis อ๋อ Wesker เหรอ โอเค
ไส้เดือนขึ้นขนาดนี้
มาถึงก็มีไส้เดือนเกาะแขนเลย แก้เลยได้ไหมล่ะ
กลายเป็นจิลวาเลนไทน์กูไปละไม่อยู่ด้วยละมันมาแน่นอนฉีดสเปรย์ปุ๊บมันดิ่งมาแน่นอน
ไม่อะน่าจะอยู่ กับฟางแล้วแหละ
Do the lucky girl
อุ้ยฟางวิ่งมาหามัน
ใช่เหรอ มันอยู่ไหนมันอยู่ไหน
<laughs> มันอยู่บ้านเต่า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 
เอ้า แล้วกูวิ่งมาบ้านเต้า ไปละลาก่อนโชคดีของฟาง
ไม่นะ มันไม่เห็นวะ
อ้าว เฮ้ย
อือ อือ
ใครไม่มีใครฉีดสเปรย์ใช่ไหม
ยัง
ไม่ฉีด
ดีละ ไม่มีใครกล้าฉีดเลยนะฉีดปุ๊บดิ่งแน่นอน
กำลังจะฉีดแหละเมื่อกี้นี่ แต่แบบว่า กำลังเห็นมีคนบอกว่า อ้าว มันไม่เจอ โอเค ไม่ฉีดแล้ว ตึงดึง
มาเดี๋ยวหน่วยกล้าตายให้ฉีดแม่งเลยนี่
ตึง ดึงดึง
กูอยู่หลุมเทพ
ดึง ดึง ใช่ ก็ใช่
เรียบร้อย สดชื่น วิ่งปลื้อ เพื่อล็อกเครื่องด้วยนี่หว่า
สอง เครื่องติดกันตรงนี้ เดี๋ยวจะเอาเครื่องตรงนี้เอง
มันล็อกเครื่องอะ ในบ้านใหญ่เดี๋ยวนี้ไม่มีเครื่องละไม่ดีเลย แต่เป็นเครื่องทางนี้มันล็อกหมดเลยวะเนี่ยฝั่งฝั่งบ้านใหญ่ล็อกหมดเลยนะ
เพื่อนจุกแล้ว เพื่อนจุกแล้ว เพื่อนจุกแล้ว
เพื่อนแดงแล้วนะเพื่อนตายแน่ๆเพื่อนไม่ฉีดสเปรย์ เพื่อนเลเวลหนึ่งปะเนี่ย
อุ้ยเชี่ย
มองไม่ค่อยเห็นเลยมืด
ทำไมไม่มีเสียงหัวใจอ่ะ
อืม ใช่เปล่า
ไม่รู้ ใช่เหรอ
อ่า เนี่ยเพิ่งมี เกิดอะไรขึ้นวะ
อุ๊ย วุด
มันกระทืบเครื่องเปล่า
น่าจะใช่ เฮ้ยไม่ใช่ดิ เพราะว่ามันมันฟื้บมา มันแบบมัน skill มา แป๊บนึงนะแป๊บนึงนะ
อุ๊ย อ้อ
ทำไมมันใกล้ทางนี้จังเลย
โอ้เจอเจอกอง เจอกอง เจอกอง เจอกอง
กล้องอยู่ไหนเห็นละ
กองอยู่หน้าบ้านเต๋า
เห็นละ กำลังไปเมลานี่ปั่นไปเลย
ไม่เยอะนะ ปั่นอยู่ ปั่นอยู่
ปั่นอยู่ไหน
ปั่นอยู่ซ้ายสุด ซ้ายสุด map ซ้ายล่าง
เออกลับไปกลับไปกลับไป
กลับมาปั๊มแน่นอน
กลับไป กลับไป กลับไป
โอ้เพื่อนเปลูปเทพไปแล้วด้วย safe zone กู บ้านเล็กก็ไม่น่าจะเหลือ
No
เฮ้ย
ไปเล่นบ้านเล็กอยู่
ทำไมไม่
อืม อืม
ปั่น มันมันพับ
อืม
มันพับอะไรไปบ้างวะเพื่อน
อืม หมดแล้วที่มี
หมดแล้วที่มี
จ่ายหมดเลย
ร้องไห้แล้วนะอย่างนั้นนะ
โอ้ยมันหันตูดให้อ่ะ
จ่ายหมดเลย
ส่องไม่ได้
Do the lucky girl.
ทำไมตอนเราเล่น Sur ทำไมรู้สึกเครื่องมันช้าจังวะตอนกูเล่น killer ในเครื่องแม่งชิงชิงชิง
จะไอเชี่ยมาว่ะ
สู้ๆนะ
สู้ ๆ นะ
สุดยอด
อย่า
เมลานี่หาเครื่องเลย
ปั่นอยู่แล้วนี่ไงเครื่องที่ สอง แล้วเรา
สุดยอดสุดยอดเดี๋ยวไปช่วยเองเดี๋ยวไปช่วยเอง
โอเคตรงนี้มีไม้
มันไล่กองปะ
ถ้าเราปั่น
ตรงนี้มีไม้ไล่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 
ถ้าเราปั่นเครื่องฝั่งนี้หมด น่าจะบึ้มเปล่าวะ
ไล่ไกลฮุกยังเดี๋ยวมันกลับมาซ้ำ
อ่าไล่ไก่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 อยู่
ไกลนะ
อุ้ยมีชะงนว่ะ
ไม่ขี้โมนะไม่ขี้โมนะ
ไม่ไม่โม้ไม่โม้ไม่โม้เออ
โอเคไม่โมไม่โม กำลังฮิวเพื่อนอยู่ รู้สึกว่ามันจะกลับมาแล้วเปล่า
ยังอยู่กับฟางแม่เทพ
โอเค
เดี๋ยวนะ ถ้าสมมุติว่าปั่นฝั่งนี้ฝั่งนี้หมดหรือยังอะ?
โอ้แย่แย่แย่บอกเลยแย่
ไอ้เหลืองๆนั่นคือนุ่นใช่ไหม
ที่เราปั่นอยู่ ใช่
โอเค
เออ เรียบร้อยไม่ถึง
ใช่เราอยู่ไหมเนี่ย
ไม่ถึงไม้
รอ
เขามีฉงนมาวนไม่ได้อ่ะ
อันนี้ไป
อุ๊ย ไม่ได้ใส่ perk นั้นมา มาทางนี้ไหมนะ
ไม่มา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 
โอเค ใครเข้าบิมอะ <chuckles>
เพื่อนเข้าไปแล้วเหรอ
ไม่ไม่มันอยู่ข้างนอกนุ่นอ้อมไปช่วยทีมันอยู่แถวนี้
น่า ได้
เดี๋ยวไปต่อเครื่องให้ถ้าเกิดมันไม่ได้เราอ้อมไปอ้อมซ้ายมือไป
เออ ระวังระเบิดไว้ล่ะ
อ้อมทวนเข็มไปเอ้ยตามเข็มตามเข็ม
เห็นแล้ว ๆ ๆ เอ่อ เพื่อนก็มาเราก็มา
มันไม่ เอ้าเพื่อนมึงจะตายอยู่แล้ว
เอ้า เพื่อนเมื่อ
ยัง
อ้าว
กี้มันไปไหนมา
ซ่าอีกเหรอ เพื่อนไปส่ง quest มาเปล่า
เฮ้ย ใจมา ใจมา ใจมาใจมา
เราอยู่เครื่องเหลืองเราอยู่เครื่องเหลืองเราอยู่เครื่องเหลือง
อุ๊ย มันมาตู้มต้ามเครื่องเราเปล่านี่ ไหนวะไม่มีๆ
ไม่มาไม่มาใครมันจิววะ
ๆ ๆ กลับไปคนเจ็บแล้ว กลับไปคนเจ็บ เวะ
เอ้ยใครมันไปเบียดที่โอ
โอ้โฮ แล้วมาทีหลับชัดๆ
โอ้
เออ หมดแล้วอะ เครื่องฝั่งนี้ไม่น่าเลย
โอ้โนมึงไปไล่จิวเลยจิวเป็นโจทย์มึงเออนั่นแหละตามเนื้อเรื่อง
อา
ตามเรื่อง
พี่จ๋า พี่จ๋าอย่าค่ะอย่าค่ะ
ตามเนื้อเรื่อง
อย่าค่ะ เอออย่าค่ะอย่าค่ะ
นั่นแหละตามเนื้อเรื่อง
อย่าค่ะ อย่าค่ะ อย่าค่ะ
เฮ้ยมีบิมบิมโตนบิมโตน
เฮ้ย แป๊บหนึ่งดิ แป๊บหนึ่ง ๆ ๆ ๆ อุ๊ย วิ่งมาอย่างเร็วเลย วิ่งมาอย่างเร็วเลย อุ๊ย อุ๊ย เหี้ย ไปแล้วนะกู เอ๊ย ทำไมเดินไม่ออก จิว จิวหยุด <laughs> แป๊บหนึ่งนะ โทษที <laughs> ไม่ใช่ นุ่นกดย่อ นุ่น ไม่ เออ เยอะ ๆ
<laughs> ไม่เออเยอะ
เฮ้ย ไบไลท์บอลเหรอ
ไม่โดนมันหันข้างพอดี
ๆไม่ไลค์ไม่ไลค์ไม่ไลค์
ไม่มันมันส่องได้มุมนั้นอะมุมง่ายเลย
ใส่ เขา เขาใส่แว่นกรองแสง Ophtus เปล่า
มันใส่แว่นตาเออมันใส่แว่นตาโอ้ย killer ตัวนี้แม่งโกงแว่นตา
อาศัย อาศัยแว่นกรองแสง Ophtus เปล่า?
เอาตัดว่า
ได้เหรอวะ สปอนเซอร์ก็ไม่ได้นะ
ไม่ได้
โฆษณาโคตรบ่อยเลยไอออฟตัสเนี่ย
โทษทีติดหูแม่งเอ๊ยนุ่นกดย่อไอ้เหี้ยมันยังงงอะยืนมองด้วยอยู่พักหนึ่ง <laughs> ไอ้เหี้ยคอนเทนต์ค่ะกดไปโดน
เอ้านุ่นหลุดมาได้ไงอ่ะ
control ไง
ไม่มันมันมีเพื่อนปั๊มนุ่นเหรอหรือว่าอะไรอ่ะ
ให้เพื่อนปั๊มนุ่นเพื่อนมาปั๊ม
โอ้โคตรแย่
แย่แล้วแล้วนุ่นจะทำยังไงดีวะโอเคไล่กูแหละ
อุ้ย
กูยังไม่พร้อมกูยังไม่พร้อมโอ้อุ๊ยมันแอบมันแอบมันดูอยู่ข้างๆนู่น
อยู่ไหนอ่ะ นะหมายถึงที่ไหน
โอ้โฮเชี่ยเพื่อนแล้วเพื่อนมึงจะเปไม้ทำไมล่ะนั่นน่ะ
โอ้ my god บ้านเต่าเล่นแล้วนี่
แป๊บหนึ่งนะนุ่นนุ่นไปทางนู้นก่อน
นุ่นเข้าไปในไอ้นี่เข้าไปในบ้านใหญ่เข้าไปในบ้านใหญ่เดี๋ยวฮิวให้
โอ้โห โคตรไกลเลยดูดิ
โอเคๆ
อยู่ในบ้านใหญ่
เออๆกำลังเข้าไปในบ้านอุ๊ยอย่าปั่น
ดูระยะในการตีดิโหแม่งตีไกลมาก
มันปิงหน่อยๆอ่ะมันขึ้นปิงเหลืองนะไอ้ตัวเนี้ย
โอ้โห
อืม
ตีไกลจัดเลยข้ามมาแล้วเนี่ยหน้าต่างอ่ะ
อยู่ดีๆตัวก็วาร์ปกลับไปใช่ไหม <chuckles>
อ๋อเพื่อนเพื่อนเข้าตู้
โอเค
เจ๊กปลาเข้าตู้
งงเลย อันนี้บอกตรงว่าตายไม่ฉลาดเดี๋ยวนุ่นมา
มาแล้วมาแล้วมาช่วยมาช่วยมาเร็วมาช่วย
ไม่ปั่นไฟเน้นช่วยเพื่อนบอก
เชี่ย
เน้นช่วย
เน้นช่วยไม่ปั่นไฟ
ไม่ปั่นแล้วเข้าตู้อย่างเดียว
สรุปมันช่วยไหมงั้น
เราปั่น
ช่วยแล้ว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 
เราไปนะ แล้ว killer มาไล่ใครไม่กลางแบบมันตึ๊บดังจังเลยมันอยู่ไหนเนี่ยนุ่นมันไปหานุ่นเอามันไล่จริงว่ะไล่จริงจังว่ะมึงมาไล่กูดิแน่จริงมาไล่กูนี่
เฮ้ยอย่า เป็นคน H
ก็
H
แต่แต่ก็ถูกมันนะตามในเรื่อง
ตามเรื่อง ก็ไล่จิ๋วก็ถูกแล้ว
เออนุ่นก็สวมบทบาทไป
อย่าค่ะพี่หนูขอร้องหนูเพิ่งหัดเล่นนะพี่ขอขอดูโอกาสให้หนูได้พิสูจน์ฝีมือไอ้เหี้ยว้ามาแล้วอุ้ยหลบเหี้ยวันแดดเฮ้ย
นุ่นทำอย่างนั้นไม่ได้
หนูหนูทำได้ด้วย
มันได้เหรอวะหน้า
<laughs> ไอ้เหี้ย
<laughs> มันได้ได้ไงวะอยู่ๆวิ่งไปจอดหน้าบริมสโตนแล้วก็วาร์ป
อย่าอย่าอย่าพี่ขาพี่ขา
ถ้าอยู่ข้างในช่วยไม่ได้นะบอกก่อนนั่น
เหี้ยวิ่งคนเร็วเลยเหี้ย <laughs> เอาก็ทำยังบ่อยอะเมื่อวานก็ทำอย่างเงี้ยแหละใคร killer ตามไม่ทัน
แล้วตายข้างในด้วยปะ
ไม่ไม่เอามาข้างนอกดีละใครตายเรามัน
แล้ว
die hard
เครื่องเนินตรงข้างบ้านใหญ่อะปั่นอยู่ห้าสิบ
เครื่องนั้นน่าจะเสร็จอยู่แล้ว
ไม่จะเลย
ไม่เครื่องนู้นดิอีกเครื่องอีกมุมนึง
กองระวังนะกองโดนอีกทีตะกองแตกแล้วนะ
มันอยู่ข้างในแต่น่าจะสมบูรณ์
ใช่ใช่ใช่แต่กอง
เออมันมันผีสองผีแล้วนะ
แต่กองใจถึง
อย่านะ
ไป ไปเร็วไป
อย่าถึง
แอบ
แอบแป๊บ
มันสามผีแล้วนะอีกผีหนึ่งนะอีกผีหนึ่งนะเตรียมนะมองประตูไว้ดีๆออกมาจะไม่มีเสียงหัวใจนะ
Dancing in the moonlight
<laughs> หนีก่อนแอบ
เกมที่กูใส่ perk เต็มแม่งก็ไม่ได้จุกมันมาแล้วมันอยู่บ้านเล็ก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  มาประตูกูปะเนี่ย
<laughs> หัวเชี่ยมาประตูนี้
มาจริงด้วย
ฟัก
มาไล่เรากองมันไล่เรามันไล่เรามันไล่เรา ประตูไหนอะ
ประตูนู้นประตูนี้ยังไม่ได้เปิด
เอ้า เจ็ดเค
เปิดได้อยู่แทงให้เพื่อนอยู่แทงให้เพื่อนอยู่มาเลย
มันแทงตรงไหนวะหน้าไม่เห็นมีใครอยู่ข้างหลังเลย
ตรงตรงนี้ตรงนี้คงคงไส้ไส้บน ตรงนี้ตรงนี้
<laughs> แทงแทงอยู่หน้าประตูไม่ได้ไปแทงตรงนู้น
ตรงนี้นะประตูนะไม่ใช่แทงตรงโน้น
แม่ง
<laughs> แทงคนละที่
<laughs> เอาดี ก็นายพูดว่าประตูเราก็บอกอยู่ประตูเหมือนกันนะแต่มันแค่คนละประตูเท่านั้นเอง นู้นนู้นเพื่อนทางนู้นทางนู้นเพื่อนนู้นทางนู้นทางนู้น
ประตูกองเปิดเสร็จยัง
เปิดเสร็จแล้วเปิดเสร็จแล้ว
โอเค
สุดนะอันที่นู่น
มันยืนมันยืนใกล้อยู่มันยืนใกล้อยู่
เออนี่นี่นี่เดี๋ยวเรารอก่อนพร้อมยังทุกคน
อย่าลืม
คน
พร้อมมาก
เนี่ยมายัดเลย
เกเก
ใครโดนใครโดนก็ใครโดนก็ใครโดนก่อนวิ่งออกแค่นั้นแหละ โดนก่อนได้เปรียบบอกเลยจังหวะนี้ เอ้า เรียบร้อยทำอย่างนั้นก็แตกดิ เฮ้ยกองกองแอบไปคิวหรอ
กูไง
ได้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 
มันไล่ผิดคนแล้วมันมันมันไล่ผิดคนมันไล่ผิดคนเอ้าผีเหี้ย
พี่ขาพี่เกลียดหนูเหรอ
ตกใจ
เมลานี่แตกแล้วกองเออนั่นแหละเมลานี่แตกแล้ว
<laughs>
แล้วทำไมอ่ะคนก็มีตั้งเยอะทำไมเป็นกูล่ะงง
เรียบร้อย ก็บอกว่าบล็อกปลอมอ่ะอย่างเงี้ยแหละแทงปลอมอ่ะ แทงปลอมต้อง
อี ทำไม
ไม่แล้วคือนุ่นโดนตีแล้วนุ่น
ตีคนหลังไม่ใช่เหรอทำไมตีกูอ่ะขับไปเลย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 ค่ะ
ประเด็น ประเด็นคืออีกประตูอยู่ไหนวะกอง
เอ
ข้างหลังข้างหลังข้างหลังคือออกนู่นช่วยลงจากฮุกก็มาทางขวามือสุด
อ เออเขาเรียกว่าอะไรนะ
อ๋อเห็นแล้วเห็นแล้ว
ขวาอ่ะ
ขวาบนกว่าขึ้นมาเวียทางขวา
ไม่ในเนื้อในเนื้อเรื่องไง
ทำไมมันไม่ตายกิวแข็งเก่งจะตายห่าหน้าก็ไม่แก่